สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหมอนิ่มอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นการดูดวงโดยรวมนะคะ หมอไม่เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะ อย่างที่หมอบอกในทุกคลิปนะคะ เม้นรับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่อันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้ณที่นี้นะคะ ก่อนจะไปรับชมในคลิปวิดีโอนี้นะคะ หมอนิ่มฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปการแจ้งเตือนใหม่ๆ คุณอาจจะมีดวงสมพงษ์นะคะ ในไพ่ของหมอหรือคลิปวิดีโอนี้ก็ได้หรือครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำสังขารร่างกายคุณดึงดูดให้มาเห็นพลังงาน ด้านไพ่ของหมอในวันนี้ที่เป็นเชิงบวกก็ได้นะคะเม้นรับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่เนาะวันนี้จะเป็นในหัวข้อนะคะ จะเป็นคลิปแรนดอมนะ คุณจะมาเห็นชั่วโมงไหนตอนไหนนะคะ ปีไหนเดือนไหนก็ได้นะความโชคดีนะคะ ความสุข ความร่ำรวยคนอุปถัมภ์นะคะกำลังเข้ามาหาคุณแล้วนะคะ ในตอนนี้เนาะเปิดดวงรับทรัพย์นะคะ ขอให้คุณนะคะ พูดดีคิดดีทำดีนะคะ แล้วก็หมั่นสวดมนต์ไหว้พระเนาะอ่ะขอให้ดึงดูดพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่เข้ามานะคะ ใครเข้ามาเห็นในคลิปวิดีโอนี้แล้ว อธิษฐานจิตเอ่ยชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดนะคะ สิ่งที่คุณมุ่งหวังไว้ในใจเนาะขอให้ไพ่ของหมอดึงดูดพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่นะคะ เรามาดูกันเลยดวงคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงในด้านใดบ้างนะคะเนาะนับตั้งแต่บัดนี้ไปเนาะตั้งแต่คุณเห็นไพ่หมอนะคะ ขอให้มีการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ ดวงมีโชคมีลาภมีทรัพย์คนอุปถัมภ์ที่ดีนะคะ หรือว่าหมดเขาเรียกอะไรความทุกข์ใจความเป็นภาระหนี้สินนะคะ เบาบางลงบ้างก็จะดีกับตัวคุณนะอ่ะเรามาดูกันเลยค่ะไพ่บอกว่าอย่างไรบ้างนะคะ โอเคไพ่ค่อนข้างจะขึ้นมาสวยเชียวนะคะอ่ะดูเลยโอเคค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณมีภาระหนี้สินนะ อดีตหมอต้องบอกไว้ก่อนเลยค่ะ รู้สึกว่ามันคาราคาซังวนเวียนอยู่ในชีวิตคุณนะคะ ค่อนข้างจะเหนื่อยใจ ความทุกข์ร้อนความกังวลนะคะ หรือแม้กระทั่งเจอคู่เจอครอบครัวก็คนที่สินไม่เสมอกันนะเข้ามาเราต้องไปเลี้ยงดูปูเสือเขาตายตอนแรกก็เหมือนว่าเขาจะดูแลเราดีค่ะ สุดท้ายกลับกลายเป็นเราต้องไปดูแลเขาแทนซะงั้นไพ่อันเนี้ยผู้ชายหรือผู้หญิงนะคะ หรือเพศเดียวกันเข้ามาเห็นดูได้หมดนะ สิ่งที่หมอบอกหรือว่าโดนหลอกลวงนะโดนเขาเรียกอะไรนะโกหกหลอกลวงการใช้เงินค่าใช้จ่ายลักษณะประมาณนี้หรือปิดบังซ่อนเร้นเรานะคะ เอาเงินของเราไปใช้ในที่ที่ไม่สมควรใช้หรือใช้ไม่ถูกที่ หรือบางคนนะคะ เที่ยวกินเหล้าเมายานะคะ ติดผู้หญิงนะคะ ติดสิ่งที่ไม่ดีการพนันอย่างเงี้ยลักษณะประมาณนี้หมดเงินเปิดทองมากระดานเนี้ยนะคะ เสียเงินเสียทองเรารู้สึกเครียดกดดันในตัวคุณเองนะคะ แต่ณตอนนี้ดวงคุณเปลี่ยนแล้วค่ะ คุณกลับมาปฏิบัติสวดมนต์ไหว้พระขึ้นบางคนบางกรณีทำงานทำการนะคะ ทรัพย์สินเงินทองมากมายไก่กองเริ่มขึ้น คุณเริ่มปลงได้กับตัวเองว่าเขาเรียกอะไรยุบหนอพองหนอความทุกข์ความเครียดความกดดันมันเกิดมาขึ้นอยู่ดับไปลักษณะประมาณนี้ช่วงนี้จะเป็นดวงที่ขาขึ้นของคุณนะคะ จะหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะคะ คิดดีพูดดี ผู้หลักผู้ใหญ่จะเข้ามาอุปถัมภ์นะคะ หรือว่าคุณมีโอกาสที่จะได้แฟนคู่สายเปย์ลักษณะประมาณนี้อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาได้ไหมได้ค่ะ หรือจะเป็นเขาเรียกอะไรคนที่เป็นพื้นเพเดียวกันก็ได้เนาะสิ่งที่หมอบอกนะคะ หรืออาจจะเป็นคนที่สัญชาติเดียวกับเราก็ได้นะคะ เม้นรับพลังงานตรงนี้ไปคุณจะมีการปรับเปลี่ยนตัวเองที่อยู่อาศัยที่ทำมาหากินหรือมีโอกาสนะคะ ในอนาคตอาจจะได้เขาเรียกอะไรบ้านนะคะของมีค่าที่ดินนะคะ หรือว่าอสังหาขอโทษค่ะอสังหาริมทรัพย์ต่างๆ ที่ คนคู่ครองคุณมอบหรือเขาก็ทำให้เรานะคะดวงคุณมีการเปลี่ยนแปลงไปในด้านที่ดีขึ้นนะคะอ่ะขอหมอจับเพิ่ม2ใบว่าหลังจากนี้ไปถ้าเกิดเราปฏิบัติตัวเองเรากลับมารักตัวเองมากขึ้น move on ได้แล้วชีวิตจะมีการเปลี่ยนแปลงค่ะอยู่ในบนกองเงินกองทองเห็นไหมคะว่าคู่สามีภรรยานะคะเขาช่วยเหลือจุนเจือสนับสนุนด้านการงานคุณก็จะเปิดธุรกิจกิจการก็จะราบรื่นมากขึ้นนะคะขึ้นมาว่าทรัพย์สินเงินทองมากมายไก่กองนะคะรู้จักอดออมขยันประหยัดนะคะบางทีดวงอาจจะเข้ามาสัมพันธ์กับคุณในบุญสัมพันธ์คนที่เขาเข้ามาอุปถัมภ์ค้ำชูถามว่าอายุมากอายุน้อยไม่จำเป็นนะในไพ่ใบนี้แต่ขอให้เขาดูแล support เราได้รักนะคะรักเราที่เป็นรูปแบบตัวเรารักครอบครัวเรารักลูกคุณด้วยเนาะสิ่งที่หมอบอกค่ะบ้านรถอสังหาริมทรัพย์นะคะสิ่งที่คุณมุ่งหวังไว้ในใจคุณกำลังจะบังเกิดหรือเกิดขึ้นเห็นไหมคะว่าไพ่ขึ้นมาชัดเจนและเป็นการจับไพ่สดเนาะจะมีผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์เรื่องหน้าที่การงานก็จะมีความเจริญก้าวหน้าได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะหรือว่าปรับฐานเงินเดือนนะคะหลังจากเห็นคลิปวิดีโอนี้นะหมอแนะนำนิดนึงค่ะพยายามสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติถือศีลกินเจได้จะดีนะคะหรือว่าคุณเกิดสมมุติว่าคุณเกิดวันอังคารคุณทานมังสวิรัติก็ได้หรือว่าไม่แตะเนื้อสัตว์เลยก็ได้ทุกวันอังคารก็จะดีกับตัวคุณนะคะเดือนหนึ่งคุณทำได้4วันก็ดีมากแล้วค่ะสำหรับหมอเนาะถ้าเกิดทำได้4วันก็จะดีนะคะเนาะแล้วก็จะมีอุทิศส่วนบุญกุศลเนี่ยให้เจ้ากรรมนายเวรคนที่เขาเคยคิดไม่ดีคิดไม่ซื่อกับเราหรือคนที่เข้ามาทำร้ายความรู้สึกในใจเราทำให้เราเจ็บปวดเสียใจนะคะหลังจากนี้ไปนะคะ move on การเริ่มต้นใหม่หรือคนที่เขาหวังดีกับเรากำลังจะเข้ามาหาช่วยเหลือจุนเจือเราเราพบกับความที่มันไม่ดีแล้วฟ้าหลังฝนมันสวยงามนะคะมันเริ่มต้นใหม่แล้วตอนนี้คุณโลกกำลังโคจรนะคะดึงดูดคนที่ศีลเสมอคุณเข้ามาเห็นไหมคะในไพ่วันนี้การเรียนรู้สัจธรรมความเป็นมาเป็นไปของชีวิตว่าเขาเรียกอะไรอะคนเราเนาะมันมีขึ้นมีลงค่ะชีวิตชะตาชีวิตคนเราบางทีวันนี้คุณลำบากวันข้างหน้าอีก3เดือนคุณมาเจอหมอคุณอาจจะบอกว่าเป็นเหมือนที่หมอนิ่มพูดเลยก็ได้นะคะชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงไปที่ด้านที่ดีขึ้นแต่หนึ่งในนั้นคุณต้องคิดบวกนะคะเติมกำลังใจให้กับตัวเองทุกวันนะคะขยันอดออมประหยัดภาระหนี้สินมันก็จะค่อยๆหมดลงและบางทีมันอาจจะมีความโชคดีที่คนอุปถัมภ์เข้ามาชีวิตคู่คุณอาจจะมีความเจริญรุ่งเรืองและได้โยกย้ายถิ่นฐานที่อยู่อาศัยไปอยู่ต่างแดนนะคะชาวต่างชาติต่างภาษาได้ไหมได้ที่หมอบอกนะคะเม้นรับพลังงานด้านที่ดีนะ เขาเรียกอะไรนะ ความรู้สึกคุณตอนนี้คุณอาจจะอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองเยอะนะคะสำหรับคนเนาะหมอต้องบอกเลยว่าคนที่เกิดเดือนกันยานะคะคนที่เกิดเดือนพฤษภานะคะคนที่เกิดในเดือน กรกฎานะคะแล้วก็คนที่เกิดในเดือนมีนานะคะคนที่เกิดในเดือนกุมภาค่ะคนที่เกิดในเดือนสิงหานะคะเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงของคุณจะไวขึ้นหรือว่าเขาเรียกอะไรนะพลังงานในด้านลบของคุณออกไปจากชีวิตคุณเริ่มต้นใหม่พลังงานที่มันสวยงามในช่วงต้นปีนะคะเม้นรับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่นะคุณจะไปเห็นชั่วโมงไหนตอนไหนก็ขอให้เม้นรับพลังงานไปคุณจะเจอคนที่ดีอุปถัมภ์ค้ำชูนะคะจะอยู่บนกองเงินกองทองนะคะมีงานทำที่แบบไม่ต้องเดือดเนื้อร้อนใจใครหรือว่าไม่ต้องไปขอพึ่งใครขอความช่วยเหลือจากใครแล้วคนที่เคยดูถูกคุณไว้นะคะเขาจะกลับมา นะคะ กลับมาเหมือนแบบว่าอิจฉาตาร้อนนะคะ เอ๊ะทำไมอยู่ดีๆ เราได้งานดีได้คนเมตตาคนรักอุปถัมภ์หรือว่าอยู่ดีๆ บอกว่ารวยก็ได้ที่หมอบอกลักษณะประมาณนี้เจอคู่ดีหรือว่าเข้ามา support ในเวลาที่มาถูกที่ถูกทางจังหวะของคุณที่มันกำลังจะเกิดขึ้นหรือบังเกิดขึ้นก็ได้นะคะ ความโชคดีกำลังจะเกิดขึ้น คุณจะมีการเปลี่ยนแปลงตัวเองไปในทิศทางที่มันดีขึ้นนะคะ เสื้อผ้าหน้าผมดูดีขึ้นค่ะ รักสวยรักงามมากขึ้นแล้วคราวนี้พูดง่ายๆว่าแต่งเนื้อแต่งตัวคราวนี้จะบอกว่าราศีคุณนายจับก็ได้ที่หมอบอกค่ะ คุณนายจับนะเนาะนะคะ คุณจะประสบความสำเร็จนะคะ หรือผู้ชายก็จะหล่อเหลาเอาการเลยค่ะ มียศถาบรรดาศักดิ์มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีนะคะ ขอโทษค่ะ อากาศเปลี่ยนอ่ะก็จะมีพลังงานด้านที่ดีเข้ามา คนเข้ามาบูถัมนะคะ คนรักคนเมตตานะคะ ขอให้คุณสำเร็จสมปรารถนาทุกประการนะ สิ่งที่หมอบอกในวันนี้นะคะ เม้นรับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไป แล้วก็ใครที่มีความเครียดกดดันในชีวิตเริ่มต้นใหม่ไม่มีคำว่าสายนะคะ ฟ้าหลังฝนย่อมสวยงามเสมอนะคะ หมอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนเลยนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพด้วยเนาะ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะ หมอยังจามทุกวันเลยค่ะ ขอให้ทุกคนนะมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยนะคะ เป็นว่าที่เศรษฐีปลดภาระหนี้สินขอให้เจอคู่ดีสินเสมอกันเข้ามานะคะ พร้อมยอมรับในสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงในชีวิตนะคะ คนเราไม่มีอะไรที่แบบมันสายเกินไป คุณเริ่มต้นใหม่ได้เสมอสิ่งที่หมอบอก พยายามสวดมนต์ไหว้พระนะคะ บริจาคโลงศพผ้าห่อศพเติมน้ำมันตะเกียงเขาไว้เนาะหรือบางครั้งบางกรณีทำบุญกับพ่อแม่พระในบ้านดีที่สุดสิ่งที่หมอบอกนะคะเม้นรับพลังงานตรงนี้ไปขอให้คุณร่ำรวยทุกคนนะคะ หมอนิ่มเป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ